จริงๆแล้วโครงการนี้เป็นการสร้างโอกาสให้กับน้องๆนักกีฬามวยในภูมิภาคนะครับ เพื่อชิงแชมป์จังหวัดและมาที่ภาค แล้วก็มาที่ระดับประเทศนะครับ แล้วก็มาเจอกับสุดยอดฝีมือเหล่านี้เผอิญในช่วงที่เราเริ่มดำเนินโครงการก็เกิดสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะจัดรอบคัดเลือกในระดับจังหวัดได้นะครับงบประมาณส่วนหนึ่งก็ถูกแปลไปเป็นเรื่องของค่าค่าช่วยเหลือเยียวยานักมวยนะครับ ก็ยังเหลือส่วนหนึ่งที่จะมาปลุกกระแสการจัดการแข่งขันมวยไทยนะครับ ในรูปแบบที่ได้มาตรฐานนะครับ รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักมวยเยาวชนที่ต้องการอยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ โดยเราร่วมร่วมมือกับวันแชมเปี้ยนชิพในการดำเนินงานครั้งนี้นี่คือที่มาของโครงการนะครับ อ๋อแน่นอนนะครับว่าเราทำงานภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ออกคู่มือการจัดการแข่งขันมวยนะครับ เพราะฉะนั้นการกีฬาเป็นผู้จัดเองนั้นจะต้องระมัดระวังมากกว่าผู้จัดอื่นอีกหลายเท่า ยืนยันนะครับว่าจะมีมาตรการทั้งในเรื่องของการคัดกรอง ในเรื่องการลดความแออัดอย่างเคร่งครัดครับมากกว่าปกติ หลายเท่านะครับ อันนี้คือมาตรการที่เราเตรียมไว้นะครับ อย่างเข้มข้นในการที่จะคัดกรองหรือลดความแออัด หรือแม้แต่การสวมหน้ากากอนามัยนะครับ จริงๆแล้วเป็นกิจกรรมที่สามแล้วนะครับ จริงๆเรามีตั้งแต่การสร้างเนื้อหาในเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาโดยการผ่านคลิปวิดีโอ ซึ่งเผยแพร่ไปแล้วหลายตอนแล้วนะครับ การนำนักมวยไปสอน นักมวยที่มีชื่อเสียงไปสอนน้องๆในต่างจังหวัดนะครับ เราเรียกว่าคลินิกมวยไทย ซึ่งเราไปที่พัทลุงนะครับ และนี่คือกิจกรรมสุดท้ายของปีนี้ก็คือเรื่องของการแข่งขันชกมวย โดยสรุปคือเราจัดสามกิจกรรม คือที่หนึ่งคือการสร้างแรงบันดาลใจเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ โดยเนื้อหาของการส่งเสริมกีฬามวยไทย อันที่สองเราลงพื้นที่ในการสุดนำสุดยอดนักกีฬามวยไทย ไปสอนอย่างค่ายมวยต่างๆ ซึ่งเราเรียกว่าคลินิกมวยไทย และอันนี้คือกิจกรรมสุดท้ายของโครงการนี้คือการแข่งขันชกมวยนะครับ ซึ่งนำสุดยอดฝีมือของเมืองไทยเนี่ยมาสร้างความสนุกสนานเร้าใจให้กับผู้ชม ผ่านการแข่งขันที่ได้มาตรฐานตามมาตรการของสบคนะครับ ปีนี้เรากำลังวางแผนงานที่จะนำเสนอคณะกรรมการกีฬามวยในเรื่องของการสร้างนะหรือกระตุ้นให้เกิดการสนใจหรือการเรียนรู้มวยให้กับจังหวัดต่างๆ โดยเราจะจัดสรรงบประมาณให้กับจังหวัดต่างๆ จัดมวยในพื้นที่หรือว่าเราเรียกว่ามวยรากหญ้านะครับสี่รุ่นในทุกๆจังหวัดของประเทศนะครับ แล้วเราก็จะได้ผู้ชนะนะครับ มาสู่การแข่งขันระดับภาค และมาสู่การแข่งขันระดับประเทศต่อไปในอนาคต แล้วเมื่อเราได้แชมป์ระดับประเทศแล้ว เราก็จะเจอนักกีฬาที่ มีชื่อเสียงของต่างชาติ เพื่อมาสร้างคุณค่ากับวงการมวยไทยต่อไปนี่คือแผนงานในปีต่อไปนะครับ แน่นอนแล้วครับว่าเป็นคู่มวยที่น่าสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับ ร่วมชมร่วมเชียร์ได้ในวันที่เจ็ดที่ตะวันนานะครับ